ผมขอประกาศวันนี้ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศ เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
อันนี้ขอย้ำให้ความมั่นใจนะคะว่าทุกกลุ่มจะได้รับเรื่องของ Digital Wallet นะคะ ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ
เงิน 10,000 บาท จำเป็นต้องมีการทบทวนไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ เรายังไม่ได้มีมติเรื่องจะยกเลิกใดๆนะคะ แต่ว่าอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นก็คือต้องฟังให้ครบก่อน ว่า ความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เงินก้อนนี้เนี่ยสามารถจะทำอะไรที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศ
เมื่อถามถึงความคืบหน้าโครงการ Digital Wallet จะเห็นเลยนะคะว่าซุ้มเสียงของรัฐบาลเนี่ยไม่ฉะฉานหนักแน่นชัดเจนเหมือนกับตอนที่หาเสียงไว้แรกๆก็แหมวันนี้สงครามการค้าโลกกำลังกดดันให้รัฐบาลชุดนี้จะต้องทบทวนการเดินหน้า Digital Wallet อย่างแน่นอนคำถามดังๆเลยค่ะถามว่าเฟส 3 เฟส 4 เฟส 5 ยังมีโอกาสไปต่อไหมวันนี้ชวนมาวิเคราะห์เพิ่มเติมในลึกกว่าข่าวค่ะ คำว่าพายุหมุนทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นกี่โมงก็แหมยิ่งทำมาเรื่อยๆไม่ตรงปกสักทีนะคะเริ่มตั้งแต่แจกเฟส 1ก่อนเลยกลุ่มเปราะบางแจกไป 14,550,000 คนใช้งบประมาณกว่า 145,000 ล้านบาทนะคะในปี 2567 อันนั้นแจกเป็นเงินสดเนาะต่อเนื่องมาเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุ 4 ล้านคนใช้งบประมาณ 40,000 ล้านบาทแจกช่วงตรุษจีนก็เป็นเงินสดอีกนะคะที่บอกว่าไม่ตรงปกก็เพราะว่าพอแจกเป็นเงินสดอ่ะมันก็ไม่ใช่ดิจิทัลวอลเล็ตถูกไหมฮะแปลว่าคุณจะเอาไปใช้ซื้ออะไรตรงไหนจังหวัดไหนก็ได้หรือไม่ใช้เก็บออมไว้ในธนาคารก็ยังได้อีกดังนั้นเมื่อแจกเป็นเงินสดเนี่ยรัฐบาลไม่สามารถควบคุมการหมุนของเงินในระบบได้เลยเมื่อไม่สามารถควบคุมได้นะคะก็สะท้อนผ่านตัวเลขที่กระทรวงการคลังเคยประเมินไว้ท่านบอกว่าแจกเฟสหนึ่งเนี่ยมีผลต่อการขยายตัวของ GDP 0.3% ขณะที่เฟส 2 มีผลต่อการขยายตัวของ GDP 0.1% เห็นไหมคะพายุหมุนมันไม่เกิดแต่หัวใจสำคัญของโครงการนี้มันจะต้องเป็น Digital Wallet เท่านั้นค่ะก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมกระสุนยิงกระสุนได้ตรงเป้าที่ต้องการเพราะสามารถวางกำหนดกฎเกณฑ์เงื่อนไขในการจับจ่ายต่างๆนะคะอย่างเช่นจำกัดพื้นที่ในการใช้จ่ายไหมคุณใช้จ่ายเฉพาะอำเภอในทะเบียนบ้านของคุณหรือคุณจะต้องใช้จ่ายในแง่ที่ว่าถ้าคุณเป็นร้านค้า คุณรับเงินมาแล้วคุณแลกเป็นเงินสดไม่เลยคุณอาจจะต้องไปหมุนกี่รอบก็ว่ากันไปแล้วค่อยแลกเป็นเงินสดไอ้ตรงนี้แหละค่ะรัฐบาลสามารถควบคุมได้แล้วไม่พอนะยังมีฐานข้อมูลของประชาชนเอาไปใช้วางแผนนโยบายที่เหมาะสมต่อในอนาคตก็ได้เช่นกันค่ะ จบ2เฟสไปแล้วคำตอบยิ่งชัดนะคะว่าถ้าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เห็นผลจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นเงินดิจิทัลเท่านั้นก็นำไปสู่การแถลงข่าวของกระทรวงการคลังเมื่อวันที่10มีนาคมนะคะแม้จะแจกเป็นเงินดิจิทัลก็จริงแต่เหมือนจะไม่ตรงปกอีกแล้วแค่คล้ายๆค่ะเพราะไม่ได้แจกพร้อมกันไง เพราะถ้าแจกพร้อมกันมันก็จะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจอย่างที่ประกาศเอาไว้แต่เมื่อไม่พร้อมกันและขอนำร่องเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุ 16 ถึง 20 ปีก่อนเนี่ยก็จะแจกอยู่แค่ 2,700,000 คนนะคะท่านให้เหตุผลว่าอ๋อเป็นกลุ่มที่มีความตื่นรู้ทางเทคโนโลยีสูงแล้วท่านก็ให้คำมั่นเลยว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จะได้จับจ่ายเงินหมื่นนะราวๆปลายไตรมาสที่2ไปจนถึงไม่เกินต้นไตรมาสที่3ก็คือไม่เกินเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งรัฐบาลเนี่ยกำลังเร่งพัฒนาระบบในการใช้งานแถลง10มีนาคมแต่ปรากฏข้ามคืน11มีนาคมเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเงื่อนไขในการใช้จ่ายก็วันที่10มีนาคมท่านรัฐมนตรีช่วยบอกเองบอกว่าจ่ายค่าน้ำได้ค่าไฟได้ค่าเทอมได้พอ11มีนาคมบอกไม่ได้แล้วจ้า ไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นต้องยอมรับเลยค่ะว่าการสื่อสารของรัฐบาลที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาชี้แจงหลายคนแต่ละคนพูดไม่ตรงกันนอกจากจะทำให้สังคมสับสนแล้วนะคะยังส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือของรัฐบาลเองเหมือนตอนนั้นนะคะตอนที่รองนายกประเสริฐท่านมาให้ข่าวเรื่องความคืบหน้าในการทดสอบระบบการใช้จ่ายนะท่านบอกโอ้ยเหลือแค่เช็คระบบการใช้เงินไม่ให้ล่มนะแล้วตัวท่านเองบอกอยากแจกเงินดิจิทัลก่อนสงกรานต์ เอาละวิอยากแจกก่อนสงกรานต์เราเริ่มมีความหวังแล้วถูกไหมฮะแต่ปรากฏผ่านไปสัปดาห์กว่าๆค่ะรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์บอกว่ายอมรับนะเราคงแจกไม่ทันสงกรานต์แล้วอ้าว อารมณ์ประชาชนเหมือนอะไรคะ roller coaster เดี๋ยวมีความหวังเดี๋ยวผิดหวังเดี๋ยวมีความหวังมันเป็นอย่างเงี้ยมันวน loop กันอยู่แบบนี้นะคะแล้วพักหลังๆมาเนี่ยหลายคนเขาคอมเมนต์ในโลกออนไลน์นะเขาบอกว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเหรอไม่ใช่แต่เป็นอะไรคะกระตุ้นความโมโหมากกว่า ยิ่งเฟส 4นะคะกลุ่มมนุษย์เงินเดือนอายุ 21-59 ปีเนี่ยบอกเลยยังไร้วี่แววก็เหมือนกับข่าวการเปิดลงทะเบียนร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่จะรับเงินดิจิทัลในการจับจ่ายก็เงียบเช่นกันคล้ายกับเป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าความหวังที่เราจะได้ใช้เงินดิจิทัลเนี่ยมันช่างริบหรี่เต็มที มาวันนี้ทั่วโลกกำลังปั่นป่วนเพราะนโยบายภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยพึ่งพาตลาดสหรัฐค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายๆหน่วยงานนะคะเขาออกมาปรับคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจไทยในปีนี้เหลือไม่ถึง 2% อย่าง IMF เนี่ยหั่น GDP ไทยเหลือแค่ 1.8% นะคะซึ่งถือว่าไทยเราเป็นประเทศเดียวในกลุ่มอาเซียนเลยนะที่ IMF ปรับลดคาดการณ์ GDP ลงต่ำกว่าระดับ 2% และประเมินตัวเลขเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเหลือ 1.6% คือทรงมันจะแย่ไปเรื่อยๆอะค่ะหรือกรณีบริษัทจัดอันดับเครดิตอย่าง Moody Rating เนี่ยก็แม้ว่าจะยังคงอันดับความน่าเชื่อถือของไทยไว้เท่าเดิมนะคะแต่ประกาศปรับลดมุมมองจากระดับมีเสถียรภาพเป็นเชิงลบค่ะ เหล่านี้แหละค่ะมันคล้ายกับว่าเป็นซุ้มเสียงเตือนรัฐบาลดังขึ้นเรื่อยๆว่าอย่าเพิ่งแจกดีไหมไอ้เงินหมื่นเนี่ยเก็บงบประมาณส่วนนี้เอาไว้รับมือกับผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าไหมเราจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินเยอะๆหรือไปเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะ ดังนั้นปัจจัยจากต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะจึงเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้การแถลงของท่านนายกเมื่อวานนี้หลังการประชุมครม.เนี่ยนะคะท่านยอมรับว่าเรื่องของเงินดิจิทัลในเฟส 3เนี่ยยังไม่มีการหารือในที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้เนื่องจากท่านนายกบอกว่าเรายังต้องรอฟังความเห็นอย่างรอบด้านก่อนนะคะก่อนจะตัดสินใจเดินหน้าโครงการนี้ลองไปฟังชัดๆจากท่านนายกกันค่ะ
คืออันนี้นะคะเรายังไม่ได้มีมติเรื่องจะยกเลิกใดๆนะคะแต่ว่าอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นก็คือต้องฟังให้ครบก่อน ว่า ความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เงินก้อนนี้เนี่ยสามารถจะทำอะไรที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศอันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุด นะคะเราต้องมองไปที่เป้าหมายว่า ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเวียนความเห็นทั้งหมดเนี่ยออกมาว่ายังไงนะคะอันนี้มันไม่สามารถเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายเดียวได้ที่ว่าเราตัดสินใจแล้วโกได้เลยมันต้องดูเรื่องนี้ประกอบด้วย คือตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่ทำอยู่ก็คือเรารับฟังความคิดเห็นอยู่ อันนี้เนี่ยเรายังฟังความคิดเห็นไม่ครบเพราะมันมีปัจจัยแทรกเข้ามา ในเรื่องของ ทั้ง tariff เองทั้งเรื่องของภาษีเองมันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องรอก่อนว่าถ้าความเห็นครบแล้วเป็นยังไงต่อมันถึงจะไปกำหนดได้ว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นวันเดิมอยู่อะไรอยู่แต่ว่าต้องเอา ข้อมูลให้ครบก่อนนะคะถึงจะแจ้งได้เพราะอย่างนี้ถ้าจะให้แบบพูดเป็นรับปากว่าอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าเราก็บอกแล้วว่ากำลังรอความคิดเห็นอยู่นะคะจริงๆมันเป็นปัจจัย ที่เข้ามาแบบที่เราไม่ได้คาดหวังคาดฝันเช่นกันทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศเรานะคะ อันนี้ต้องฟังกันด้วยเหตุและผลด้วยว่ายังไง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรหรือไม่เปลี่ยนยังไงเนี่ยต้องมีคำอธิบายจากรัฐบาลอยู่แล้ว
ฟังคำตอบจากท่านนายกแล้วก็แปลว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องทบทวนโครงการนี้นะคะ เนื่องจากมีปัจจัยที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แล้วไทยเราไม่ได้เผชิญคนเดียว ทั่วโลกเขาเจอกันหมด ซึ่งสุดท้ายไม่ว่าจะไปต่อหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย รัฐบาลจะมีคำอธิบายให้กับประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ ถ้ามองจากสถานการณ์วันนี้นะคะ นุ่นฟันธงให้เลยค่ะว่าเฟส 3 ยังไงก็ต้องไปต่อ เพราะอะไรถึงพูดแบบนั้น เอ้าก็ลงทุนระบบกันไปแล้ว เทสระบบกันมันเป็นงบประมาณที่ใช้จ่ายลงทุนกันไปแล้ว ถ้าไม่ไปต่อมันก็กระไรอยู่นะคะ อีกทั้งรัฐบาลจะได้มีโอกาสในการทดลองด้วยว่าตกลงดิจิทัลวอลเล็ตที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ยทำแล้วมัน work หรือมันไม่ work อย่างน้อยก็ยังเป็นการได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน แม้จะไม่ได้เงินหมื่นทุกคนก็ตามค่ะ ถามว่าทำไมนุ่นถึงพูดแบบนี้ก็เพราะณวันนี้เนี่ยนะคะ เราเหลืองบประมาณ 150,000 ล้านบาท ถ้าเจียดงบส่วนนี้มาแจกวัยรุ่น 2,700,000 คนตามสัญญาที่ให้ไว้ตีกลมๆเลยประมาณสัก 3 ล้านคนก็ 30,000 ล้านบาท เราก็จะเหลืองบประมาณอยู่ 120,000 ล้าน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่รัฐบาลจะเลือกเก็บงบส่วนนี้เอาไว้ใช้กับสิ่งที่จำเป็นมากกว่า เพื่อรับมือกับสงครามการค้าโลก แม้ว่าสถานการณ์ดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ายังไงไทยเราเนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนเมษายนลดลง 0.22% เมื่อเทียบกับเมษายนของปีที่แล้ว มันสะท้อนว่าอะไรคะ นี่กำลังสะท้อนว่าคนไทยไม่กล้าจับจ่าย รู้สึกไม่มั่นใจ บางคนรายได้เท่าเดิมนะ แต่เริ่มไม่แน่นอนแล้วว่าเอ้ยวันหน้าฉันจะมีศักยภาพในการหาเงินได้เท่าเดิมหรือไม่นะคะ อาจจะรู้สึกว่าหมุนเงินไม่คล่อง เพราะฉะนั้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ คือคำตอบ แต่คำถามก็คือมาตรการอะไรล่ะที่เหมาะสม จะใช่เงินดิจิทัลหรือไม่ อันนี้น่าคิดว่ากันตามตรงนะคะ หากนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงที่รัฐบาลแถลงต่อสภาไว้แล้ว เกิดล่มขึ้นมา หรือไปต่อนะ แต่มันไม่ค่อยจะตรงปกสักเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบกับเป้าหมายทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนนะคะ เพราะประชาชนที่เขาลงคะแนนเสียงเลือกเพื่อไทยเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 66 อ่ะ เขาจะเปลี่ยนใจไหมนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยให้ความหวังกันมาลมๆแล้งๆก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินดิจิทัลนะ อย่างเรื่องอะไรอีกจำได้ไหมคะ ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ประกาศไว้ไม่เกินมีนาคม ทุกวันนี้เงียบหายนะคะ ยังไม่มีความชัดเจน หรือการประกาศแนวคิดซื้อหนี้ประชาชนของที่ปรึกษาส่วนตัวของท่านนายก คุณทักษิณประกาศเลยนะคะ อุ๊ยประชาชนใจฟู รัฐบาลเขาจะมาซื้อหนี้ประชาชนเป็นแนวคิดให้เอกชนมาซื้อหนี้ให้ สุดท้ายเป็นไงคะ เงียบหายอีก หรือความหวังที่ว่าคุณจะได้ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทภายในปี 70 ที่รัฐบาลเพื่อไทยหาเสียงเอาไว้นะคะจะเกิดขึ้นได้ไหม อันนี้ประชาชนเขาติดตามกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญก็อยู่ที่ว่าอย่างนี้ค่ะ รัฐบาลเนี่ยจะบริหารจัดการความคาดหวังเหล่านี้ยังไง แล้วต้องบริหารท่ามกลางปัจจัยแทรกซ้อนจากต่างประเทศมากมายรออยู่ข้างหน้า นี่ยังไม่นับปัญหาชีวิตส่วนตัวของท่านนายกและครอบครัวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถูกร้องหลายเรื่องต่อหลายเรื่องทีเดียว ยิ่งพูดไว้แล้วไม่ทำ ยิ่งสัญญาไว้แล้วทำไม่ได้ตามที่สัญญาเนี่ยในยุคนี้นะคะมันเป็น digital footprint แปลว่าคุณพูดอะไรเนี่ยมัน play ซ้ำๆกี่รอบก็ได้ มันยังอยู่มันไม่เลือนหายไป ประชาชนเขาจะจำได้ค่ะเพราะฉะนั้นคำอธิบายที่รับฟังได้ของรัฐบาลมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยที่ชูจุดแข็งเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ จะไม่ต้องได้รับผลกระทบในศึกเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนมองยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ